ตรงหน้าคุณคือคุณปู่ป่วยที่นอนอยู่ในโลงศพอัตลักษณ์ที่แท้จริงคือผู้ฝึกฝนที่มีชีวิตอยู่มา หนึ่งพันแปดร้อย ปีเมื่อทุกคนรู้ถึงอายุของชายชราต่างก็ขนลุกกอนี่มันเป็นอายุที่คนจะมีชีวิตอยู่ได้ไหมถึงแม้ว่าจะเป็นผู้แข็งแกร่งระดับมวยศักดิ์สิทธิ์ก็แค่มีชีวิตอยู่ได้สูงสุด สามถึงสี่ร้อย ปีเท่านั้นแต่ฉากนี้ทำให้คิมุนยิ่งขมวดคิ้วมากขึ้นเพราะด้วยพลังของลุงอายุควรจะประมาณ สามพัน ปีแต่ตอนนี้กลับใกล้จะถึงจุดจบและสาเหตุทั้งหมดนี้เกิดจากการต่อสู้ครั้งนั้นในอดีตชีวิตของลุงได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเมื่อชายชราเริ่มเล่าความจริงความลับที่ถูกเก็บงำมาห้าร้อยปีก็ถูกเปิดเผยห้าร้อยปีก่อนการต่อสู้ระหว่างผู้ฝึกตนตะวันออกและตะวันตกหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ผู้ฝึกตนที่มีอยู่ไม่มากแทบจะสูญเสียไปทั้งหมดวรรณกรรมธรรมดามองไปทางตะวันตกยังมีผู้ฝึกตนอยู่ไหมแน่นอนว่ามีนักปราชญ์ที่คุณเพิ่งฆ่าตายคือผู้ฝึกตนหรือจะเรียกว่าเผ่าพันธุ์ต่างดาวถูกกว่านอกจากทูลหัวปีกสองแล้วยังมีอีกสี่ร้อยล้านหกร้อย แปดร้อย หนึ่งพันล้านและสิบสองร้อยล้านในปีที่แล้วเราได้เปรียบในการต่อสู้แต่แล้วก็มีเทวทูลหัวสิบสองร้อยล้านปรากฏขึ้นเขาแข็งแกร่งเกินไปกวาดล้างพวกเราทุกคนโชคดีที่ในช่วงวิกฤตมีผู้ที่มีพลังสูงออกมาช่วยเรียกใช้พลังแห่งสวรรค์จึงสามารถขับไล่เทพสวรรค์นั้นได้และหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นเซียนจึงตกต่ำไม่มีใครเหลือตายก็มีตายบาดเจ็บก็มีบาดเจ็บหลินฟานได้ฟังแล้วในใจพลิกผันเหมือนคลื่นทะเลเมื่อห้าร้อยปีก่อนระหว่างตะวันออกและตะวันตกเกิดสงครามเซียนขึ้นแล้วผู้ที่ข้ามผ่านภัยพิบัติคือใครไม่ใช่คุณปู่ใช่ไหมและในขณะนั้นคุณลุงปลวกก็ถอนหายใจออกมาครั้งนี้ลูกหลานของฉันที่เกาะมังกรผิดเองกล้าร่วมมือกับกลุ่มฉันมาทำความสะอาดบ้านคุณตาปลวกใช้วิชาการแพทย์ใช้เวทใส่สองท่านอาจารย์ปังสองท่านอาจารย์ถูกส่งออกไปสิบกว่ามอตกลงพื้นอย่างแรงอาจารย์สองท่านอาจารย์กุมหน้าอกใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าคนแก่ตัวขาวคือความเชื่อของพวกเขาตอนนี้ความเชื่อนั้นฆ่าพวกเขาแล้วเมื่อก่อนฉันเห็นว่าท่านสามคนมีพรสวรรค์ไม่น้อยจึงอดไม่ได้ที่จะสอนท่านหน่อยน่าเสียดายที่ฉันสอนพวกคุณแค่ห้าข้อแต่ไม่เคยสอนท่านเรื่องการเป็นคนปลวกผู้อาวุโสถอนหายใจและกล่าวว่าเป็นความผิดของลูกศิษย์สองเจ้าของบ้านแก่ยากลำบากออกมาในโลกดวงตาที่สว่างค่อยๆมืดลงล้มลงกับพื้นตายอย่างสิ้นเชิงในขณะนั้นปลวกผู้อาวุโสหันไปมองหลินฟานและกล่าวว่ายุคหมึกทางฟ้าขาดหายจิตวิญญาณเริ่มเหี่ยวเฉาสามารถเข้าถึงระดับเหตุผลในวัยนี้ได้ดังนั้นพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตหวังว่าคุณจะสามารถทำลายขนบธรรมเนียมโลกนี้ได้สักวันนำพาชนเผ่าหยวนหวงของฉันไปสู่ยุคที่รุ่งเรืองมองดูร่างของชายชราในชุดขาวค่อยๆหายไปในความมืดมาบนโลกเพื่อแสงสว่างเล็กน้อยตลอดเวลาเขาคิดว่าโลกนี้เรียบง่ายคิดว่ายุคของมีฟ้าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ไทอี้หยวนอินพลังของดาเยี่ยนเพื่อนำไปสู่ชัยชนะอย่างไม่มีใครเทียบได้ตอนนี้ดูเหมือนว่ายังห่างไกลมีผู้แข็งแกร่งซ่อนตัวอยู่มากมายเพียงแต่ยังไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเท่านั้นเทวดาเซียนหนึ่งองค์มันน่าสนใจ สายตาของหลินฟานลอดผ่านไปด้วยแสงทองการหายตัวไปของคุณลุงจะเกี่ยวข้องกับเทพสวรรค์นี้หรือไม่ในขณะเดียวกันในห้องลับที่ซ่อนอยู่ของอาคารในเกียวโตกลุ่มผู้สูงอายุล้อมรอบนั่งอยู่ด้วยกันเหมือนเด็กน้อยที่ตื่นเต้นเต้นรำรัฐมนตรีกระทรวงบังคับใช้กฎหมายซื่อถูยุนเซียวหัวหน้ากลุ่มรักษาความปลอดภัยเซี่ยยุนเตียนทั้งสองคนอยู่ในนั้นอย่างชัดเจนลินฟานคนนี้ไม่เลวเลยครั้งนี้ถือว่าเขาทำผลงานใหญ่ตระกูลอดัมมักจะขัดขวางประเทศของเราครั้งนี้ลินฟานได้ทำให้พวกเขาสูญเสียความมั่นใจอย่างหนักดูสิว่าพวกเขาจะยังกล้าหาญขึ้นมาได้อย่างไรหลังจากประชุมเสร็จซือถูยุนเซียวเต็มไปด้วยรอยยิ้มเตรียมตัวกลับไปจัดการงานต่อไปเพิ่งได้นอนหลับอย่างสบายและในขณะนั้นเขาเห็นเซียวหยุนเตียนที่หน้านิ่งเครียดเดินผ่านไปข้างๆทำให้เขารีตาขึ้นโดยไม่รู้ตัวเขาเรียกเซียวหยุนเตียนพูดว่าหัวหน้าทีมเซียวฉันรู้ว่าคุณกับหลินฟานไม่ถูกกันแต่ในเรื่องสำคัญฉันยังหวังว่าคุณจะรู้ตัวซีวี่เทียนขยับหัวให้ไม่ตอบกลับและเดินออกไปอย่างรวดเร็วซือตุยเหวยมองตามซีวี่เทียนที่เดินออกไปสายตาเคลื่อนไหวเล็กน้อยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาให้ซูอยู่ชิงที่อยู่ไกลในหยุนชวนโทรศัพท์ไปหนึ่งครั้งเขาสัมผัสได้ว่าซัวยุนเตียนจะต้องการก่อเรื่องแน่นอนซัวยุนเตียนกลับไปที่ห้องทำงานของเขานั่งอยู่บนเก้าอี้สีหน้ามืดมนถึงขีดสุดในขณะนี้เครื่องสื่อสารพิเศษบนร่างกายของซัวยุนเตียนดังขึ้นซัวยุนเตียนของพวกคุณประเทศจักรวรรดิใหญ่ซัวครั้งนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆฉันไม่อยากฟังคำอธิบายของคุณถ้าคุณยังอยากร่วมงานกับครอบครัวอดัมงั้นลินฟานต้องตายต้องฆ่าเขาให้ได้แม้ว่าจะต้องใช้ชีวิตหลายคนพูดจบอีกฝ่ายก็ไม่ฟังคำอธิบายของเซี่ยหยุนเตียนก็วางสายไปเลยเซี่ยหยุนเตียนกำโทรศัพท์แน่นตามที่ปรากฏในสายตาลึกซึ้งของเขานั้นมีหมอกสีดำปรากฏขึ้นเขาสงบสติอารมณ์ลงหลังจากนั้นครู่หนึ่งชินเสิงไปที่มืดนำข้อมูลเกี่ยวกับหลินฟานมาให้ฉันเป็นเงาดำปรากฏขึ้นและหายไปอย่างรวดเร็วในที่มืดหายไปนอกประตูซัวยุนเทียนมองตามดาร์กวันที่เดินออกไปเขาจุดบุหรี่ฮาร์มอนีขึ้นมาสูบไม่มีใครรู้เขายังมีทีมที่น่ากลัวอยู่ใต้บังคับบัญชาอีกหนึ่งทีมทีมนั้นชื่อว่าด้าหยีด้าหยีคือผู้ที่ทรงพลังที่สุดในด้าหยีระดับการฝึกฝนอยู่ที่กลางวิชันวูเชงในสถานการณ์ปัจจุบันเท่านั้นด้าหยีน่าจะสู้กับหลินฟานไม่ได้ดูเหมือนว่าดาร์กวิงจะกลับมาเร็วๆนี้และถือเอกสารที่ปิดผนึกอยู่ในมือด้านบนแนะนำรายละเอียดสถานการณ์ที่รู้จักเกี่ยวกับหลินฟานเซี่ยหยุนเฉียนรับเอกสารมาอ่านอย่างละเอียดสักพักดวงตาเคลื่อนไหวเล็กน้อยแท้จริงแล้วหลินฟานมีน้องสาวอีกคนเรียนที่มหาวิทยาลัยเอลเซี่ยหยุนเฉียนยิ้มเยาะออกมาเล็กน้อยในห้องกว้างที่เกาะมังกรหลินฟานนำหัวใจของนางฟ้าออกจากกระเป๋าและเริ่มใช้วิชาดูดกลืนพลังดูดซับพลังแสงจากหัวใจของนางฟ้าดำเนินต่อไปประมาณครึ่งชั่วโมงหลินฟานใบหน้าสีแดงขึ้นร่างกายร้อนจัดด้านบนศีรษะมีควันขาวพวยพุ่งพุ่งไม่หยุดไม่ถูกต้องมีพลังงานบวกมากเกินไปทำให้ฉันสมดุลระหว่างพลังงานด้านบวกและลบเสียแล้วหลินฟานลืมตาขึ้นอย่างกระทันหันตอนนี้ร่างกายของเขาทั้งหมดกลายเป็นสีแดงเพลิงความรู้สึกร้อนแรงอย่างรุนแรงทำให้เขาไม่สามารถยืนได้ และต้องล้มลงบนเตียงเจ็บปวดเหลือเกินและในขณะนั้นมีเสียงผู้หญิงดังมาจากประตูห้องพี่หลินคุณอยู่ไหมข้างนอกจางลี่ถือมือไว้ที่อกบนใบหน้าที่ยิ้มแย้มมีความตึงเครียดเล็กน้อยหลังจากเมื่อคืนนี้จบลงโจคุณติดต่อฝ่ายเกียวโตทันทีขอให้ฝ่ายเกียวโตส่งคนมาที่นี่ช่วยจัดการเรื่องหลังจากนั้นเขาคิดว่าหลินฟานคือคนที่ขอมาเองและในขณะนั้นเขาได้ยินเสียงดังตุ๊บจากในห้องเหมือนมีอะไรบางอย่างตกลงพื้นทำให้เขาเปลี่ยนสีหน้าเล็กน้อยเขาจึงผลักประตูห้องเข้าไปทันทีผลคือเมื่อเขาเข้าไปก็เห็นหลินฟานนอนอยู่บนพื้นร่างกายอยู่สีหน้าทุกข์ทรมานถึงขีดสุดพี่หลินคุณเป็นอะไรไปจางลี่มีความตื่นตระหนกในดวงตาภายในร่างกายของฉันมีความสมดุลระหว่างหยินและหยางเสียไปหลินฟานอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างรุนแรงพูดออกมาเป็นระยะระยะเขามองไปที่ดวงตาของจางลี่แต่ก็ผ่านไปด้วยความปรารถนาเล็กน้อยหากสามารถดูดซับสาเหตุของแรงดึงดูดได้ภายใต้การสมดุลระหว่างหยินและหยางสถานการณ์น่าจะดีขึ้นมากจางลี่สังเกตเห็นสายตาของหลินฟานเหมือนว่าเขาคิดอะไรบางอย่างใบหน้าของเขาแดงขึ้นทันทีเขานำหลินฟานวางบนเตียงพี่หลี่คุณช่วยชีวิตฉันมาก่อนจะไม่ปล่อยคุณแน่นอนหลินฟานมีสีหน้าทุกข์ทรมานปนกับความซับซ้อนถ้าจริงๆดูดซับพลังของจางลี่ไปแล้วต่อไปจะทำยังไงเห็นจางลี่เริ่มถอดเกราะและในขณะนั้นหลินฟานเห็นที่หน้าอกของจางลี่แขวนอยู่กับจี้หยกจี้หยกปล่อยพลังความเย็นออกมาหลินฟานไม่รู้ว่านึกถึงอะไรในดวงตาของเขาทันทีที่เขากำจี้หยกแน่นเขารีบใช้วิชาหัวใจดูดซับความเย็นจากจี้หยกและเมื่อความเย็นไหลเข้าร่างร่างกายที่ร้อนจัดของเขาค่อยๆเย็นลงหลังจากดูดซับไปประมาณหนึ่งนาทีหยกเม็ดแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหลินฟานค่อยๆเปิดตาขึ้นหายใจออกมาอย่างยาวคราวนี้ต้องขอบคุณจริงๆชิ้นส่วนความอยากอาหารที่หิวโหยนั้นฉันจะหาทางคืนให้ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นหลินฟานกลับไปยังหมู่บ้านหยุนชะจ้านกลับพบว่าครอบครัวเชนกำลังรวมตัวกันอยู่ในห้องประชุมและกำลังดื่มชาคุยเล่นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมกระโปรงสีขาวผู้หญิงที่สวมกระโปรงสีขาวคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นเป็นซูยูชิงหลินฟานคุณกลับมาแล้วเชนหยวนหนึ่งกำลังเบื่อหน่ายกินเมล็ดแตงโมเห็นหลินฟานกลับมาก็ยิ้มแล้วทำบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงเชนยิชูอีนกเดียวที่หลงทางเชนเคียนเฮงและคนอื่นๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆในขณะนี้เชนเคียงซีไม่สนใจการกลับมาของลินแฟนเลยกำลังเสิร์ฟชาและน้ำให้ซูยูคิงอย่างต่อเนื่องดวงตาแวววาวเมื่อเห็นเชนเคียงซีหน้าตาแบบคนธรรมดาลินแฟนทนไม่ไหวแล้วด้วยสถานะและตำแหน่งของเชนเคียงซีต้องการผู้หญิงแบบไหนไม่เลือกต้องไปอมานที่ทำให้น้องสาวของฉันอับอายซูหยูชิงลุกขึ้นช้าๆคู่ตาของเธอหัวเราะเหมือนพระจันทร์เสี้ยวหันไปหาลินฟานและโบกมือทักทายขออนุญาตคุยต่อได้ไหมเพราะสิ่งที่ฉันจะพูดอาจใหญ่หรือเล็กแต่มันเกี่ยวข้องกับคุณแน่นอนลินฟานมองซัววีชิงอย่างลึกซึ้งผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ไม่นานลินฟานกับซัววีชิงก็ไปถึงที่ศาลาแห่งหนึ่งข้างในเป็นแบบนี้จัววีชิงเล่าคำพูดของซือทูหยุนเซียวให้เขาฟังทีละคำฉันจำได้ว่าน้องสาวของคุณยังอยู่เทวดาเล็กหัวเราะเย้ยหยันถ้าเขาทำเช่นนั้นฉันจะทำให้เขารู้ว่าอะไรคือการอยากมีชีวิตต่อไม่ได้และอยากตายก็ไม่ได้ เขาคิดช่วงเวลานี้จริงๆแล้วไม่ได้ติดต่อกับน้องสาวมากนักดังนั้นจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาเสี่ยว ยาวสายด่วนรับสายอย่างรวดเร็วเสียงของหลิงหยุนยาวมาจากทางนั้นพี่ชายทำไมพี่ชายโทรมาหาฉันวันนี้ไม่มีอะไรพี่ชายคิดถึงน้องน้องก็คิดถึงพี่ชายเหมือนกันนอกจากนั้นเซียวเคอก็ชอบพูดถึงเขากำลังกินมันฝรั่งทอดและดูหนังอยู่ข้างๆน้องวันนี้น้องโทรมาหาพี่ชายหมายความว่าให้คุณระวังตัวไว้นะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ใช้ภาพที่ฉันวาดให้คุณไปยิงพวกศัตรูอย่างหนักรู้ไหมหลินฟานกล่าวหลังจากนั้นหลินฟานได้คุยกับน้องสาวอีกสักพักแต่เมื่อเขาเตรียมจะวางสายทางโทรศัพท์เสียงกรีดร้องของน้องสาวและหลิเซียวเคดังขึ้นพวกคุณคือใครเข้ามาในหอหญิงได้ยังไงแล้วเสียงที่เย็นชาก็ดังขึ้นเธอคือหลินฟานน้องสาวหลินหยุนเหยาใช่ไหมจากนั้นเสียงต่อสู้ก็ดังขึ้นอย่างรุนแรงฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาพวกเขาชิงตัวเชลยของฉันไปพี่หลินหยุนเหยาร้องด้วยความตกใจเสียงระเบิดดังข้างหูของหลินฟานหลินฟานฟังทุกอย่างอยู่ในหูสีหน้าหม่นหมองจนเหมือนจะหยดน้ำได้แต่เขารู้ว่าช่วงเวลาแบบนี้ยิ่งต้องไม่ตื่นตระหนกเสี่ยวเหยารีบบอกพี่ว่าพวกเขาหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้พวกเขาสวมเสื้อผ้าสีดำเหมือนกับเงาเลยคำพูดหยุดลงทันทีทุกอย่างกลับกลายเป็นจุดแคบในเวลานั้นเสียงจากโทรศัพท์ก็ได้ยินอีกครั้งไม่คิดว่าจะไม่ทันใจขนาดนี้ไม่คิดเลยว่าคุณจะกำลังคุยกับน้องสาวของคุณวิญญาณของฉันได้ยินไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือมาจากไหนฉันก็ไม่อยากรู้ปล่อยน้องสาวของฉันเดี๋ยวนี้แล้วไปซะฉันจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าไม่อย่างนั้นฉันรับรองคนที่เกี่ยวข้องกับพวกคุณทุกคนฉันจะไม่ปล่อยให้รอดเลยสักคนเสียงของหลินฟานไม่มีอารมณ์แม้แต่น้อยฉันกลัวจังเลยมาฆ่าฉันเร็วๆสิเจเจเจดูดูดูโทรศัพท์ถูกตัดสายไปโดยตรงเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าซูอยู่ชิงถามขึ้นอย่างรวดเร็วหลินฟานไม่มีสีหน้าไม่ได้ตอบกลับครัดเขายืนอยู่ที่เดิมบีบโทรศัพท์จนเป็นผงในวินาทีถัดไปมีความดุร้ายที่น่ากลัวเกิดขึ้นพุ่งขึ้นจากร่างของเขาทำให้ท้องฟ้าบริเวณบ้านเฉินเริ่มมืดครึ้มเต็มไปด้วยเมฆดำฟ้าผ่าและเสียงคำรามเหมือนกับว่ากำลังจะเกิดภัยพิบัติจากสวรรค์ภาพเหตุการณ์ที่ผิดปกตินี้ทันทีที่ทำให้ผู้ฝึกตนทั้งเมืองหยุนชวนต้องหันมามองในชั่วขณะทุกคนต่างแสดงสีหน้าตกใจกลัวต่างก็หันไปมองทิศทางของตระกูลเฉินรวมถึงเฉินซานและคนอื่นๆในห้องโถงก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติจึงรีบวิ่งไปทางหลินฟานแต่พวกเขายังไม่ทันถึงก็เห็นแสงเรืองรองลอดผ่านหัวของพวกเขาไปและหายไปในทันทีที่ขอบฟ้าซูอยู่ชิงเกิดอะไรขึ้นเขาเป็นเขยฉันทำไมถึงโกรธขนาดนี้เชนแชนและคนอื่นๆมาถึงหน้าของซูยูคิงเฉินเซิงถามว่าซัววีชิงหน้าตาขาวซีดเสียงของเธอสั่นเมื่อครู่เขายืนอยู่ข้างหลินฟานรู้สึกได้ถึงแรงดันเบาๆที่ทำให้หายใจไม่ออกก็เป็นแรงดันเบาๆเมื่อครู่จะสามารถเหยียบย่ำให้ตายได้ง่ายๆหรือแม้แต่ผู้ที่มีระดับการต่อสู้ที่ชนะวิญญาณแสงหนึ่งเส้นพุ่งผ่านหลินฟาน ปรากฏตัวอยู่ที่หน้าประตูหอพักหญิงของมหาวิทยาลัยเอลขณะนี้ทั้งหมดของหอพักหญิงถูกปิดล้อมไว้กลุ่มของนักเต้นจากสหภาพวิชามารของเอลแยกย้ายกันไปทุกทิศทุกทางห้ามให้ใครเข้าไปในตึกหอพักในเวลานี้และหน้าตึกหอพักก็เต็มไปด้วยคนที่มาดูความวุ่นวายเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงมีการตีเส้นกั้นอย่างรวดเร็วฉันรู้บางอย่างได้ยินมาว่ามีนักศึกษาปีหนึ่งสองคนจากคณะกำกับการแสดงทำอาหารในห้องพักผลลัพธ์ทำให้เกิดการระเบิดของก๊าซการระเบิดของก๊าซไม่แปลกใจเลยเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงระเบิดที่น่ากลัวใช่ไหมได้ยินว่ามีคนตายหนึ่งคนเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ชมที่ไม่เกี่ยวข้องดังอยู่ในหูบนใบหน้าที่มีมุมชัดเจนใบหน้าของเธอซีดขาวอย่างฉับพลันแล้วเธอก็ผลักคนในฝูงชนออกไปอย่างรุนแรงวิ่งไปยังอาคารหอพักหญิงคุณเป็นใครที่นี่ถูกปิดล้อมห้ามเข้าพวกนักสู้จากสหภาพวิชวลยุทธศาสตร์เห็นหลินฟานก็เดินเข้ามาขัดขวางทันทีเสียงของหลินฟานแหบแห้งร่างกายเต็มไปด้วยพลังอาฆาตอย่างรุนแรงนักเต้นชุดเหลืองบางคนเห็นแล้วรู้สึกตัวสั่นขาอ่อนแรงนั่งลงที่พื้นอย่างแรงในขณะเดียวกันภายในหอพักหญิงห้องห้าร้อยแปดประธานสมาพันธ์นักรบเอลหวังเยเวียนผู้บังคับใช้กฎหมายเอลยุนจงเทียนเมื่อบรรดาอัศวินในเมืองเอลกำลังมารวมตัวกันด้วยใบหน้าที่ตึงเครียดมองไปยังเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่กำลังช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บที่นอนอยู่บนพื้นหวังเยวเฉียนและหยุนจงเทียนรู้สึกหนาวในใจทั้งสองรู้ว่ากำลังจะเกิดเรื่องใหญ่น้องสาวแท้ๆของหลินเซาหลงหลินหยุนเย่าหายตัวไปเพื่อนสนิทของหลินหยุนเย่าหลี่เซียวเคอถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสใกล้ตายถ้ารอให้หลินเสี่ยวกลับมามันจะเป็นฉากแบบไหนนะในขณะนั้นพยาบาลบางคนยืนขึ้นจากพื้นเผยให้เห็นหลี่เสี่ยวเคอที่นอนอยู่บนพื้นไม่ขยับใบหน้าของเธอซีดจนสะพรึงกลัวตาของเธอปิดสนิทดูเหมือนจะทำให้คนตกใจอาจารย์จางเป็นอย่างไรบ้างหยุนจงเทียนถามขึ้นทันทีอาจารย์จางที่เขาพูดถึงก็คืออาจารย์ของสถาบันเอลแห่งแรกเป็นคนที่มีความสามารถทางการแพทย์สูงที่สุดในเมืองเอลในปัจจุบันไม่มีทางรอดแล้วเขาน่าจะโดนคนต่อยจนทำให้ภายในบาดเจ็บสาหัสในสถานการณ์เช่นนี้แม้เทพเจ้ามาก็ไม่มีประโยชน์ตอนนี้เขาก็ไม่มีลมหายใจแล้วโอ้เด็กสาวตัวน้อยที่น่ารักคนนี้ก็จากไปอย่างนี้อาจารย์จางส่ายหัวด้วยความเสียดายอยู่ลั่วเขาสั่งพยาบาลบางคนอีกครั้งให้คลุมผ้าขาวให้หลี่เสี่ยวเคอนี่คือกฎคนตายต้องใช้ขาวบุญเพื่อให้เกิดความคิดเพื่อปิดกั้นฝุ่นผงกลบเกลื่อนใบหน้าที่บริสุทธิ์ถือเป็นการให้ผู้ล่วงลับในโลกนี้มีศักดิ์ศรีสุดท้ายหนึ่งเดียวเมื่อเห็นฉากนี้หยวนจงเทียนและหวังยูเชียนสองคนใบหน้าของพวกเขาก็ซีดเผือดในชั่วพริบตาเสร็จแล้วแล้วพวกเขาจะไปอธิบายกับหลินเสี่ยวยังไงในขณะนั้นบรรยากาศที่น่ากลัวแผ่กระจายไปทั่วหลินฟานปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนเขาผลักพยาบาลบางคนออกไป มองไปที่คนที่อยู่ใต้ผ้าขาว สีหน้าของเขาเห็นได้ชัดว่ามีความรู้สึกบางอย่าง ระหว่างทางมา เขาได้ใช้หินศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบไปแล้ว รู้ว่าคนที่นอนอยู่บนพื้นไม่ใช่น้องสาว แต่เป็นหลี่เสี่ยวเขอ แต่หลี่เสี่ยวเขอในใจของเขาก็เหมือนกับน้องสาวหลินเสี่ยว หวังยี่เซียนและหยุนจงเทียน เห็นหลินฝานมาถึงเร็วขนาดนี้ ใจสั่นไปทั้งตัว ตื่นเต้นมากจนกล่าวทักทายออกมา หลินฟานไม่สนใจทั้งสองคน เขาคุกเข่าลงทันที จะยกผ้าคลุมหน้าของเลียนขึ้น เขาตายแล้ว นี่คือการไม่เคารพผู้ล่วงลับ อาจารย์จางห้ามเสียงดัง จากปฏิกิริยาของทั้งสองคนในเมฆ เขาสามารถเดาได้ว่าหลินฟานมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดา แต่ถึงแม้ภูมิหลังจะใหญ่แค่ไหน ก็ไม่สามารถดูหมิ่นผู้ล่วงลับได้ ผู้ล่วงลับเชื่อหรือไม่ว่าฉันจะทำให้คุณกลายเป็นผู้ล่วงลับ หลินฟานพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา อาจารย์จางมีสีหน้าเคร่งขรึม ยังอยากจะพูดอะไรอีกไหม แต่ถูกหยางจงเทียนทั้งสองคนดึงไว้ทันที นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ถ้าหากอาจารย์จางยังกล้าพูดมากอีก ด้วยนิสัยของหลินเซียว อาจารย์จางก็หนีไม่พ้นที่จะกลายเป็นก้อนเลือด หลินฟานหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆเปิดหน้าขาวของเสี่ยวเคอออก เมื่อเห็นใบหน้าที่ไม่มีเลือดของเสี่ยวเคอ ดวงตาลึกซึ้งของเขา สุดท้ายมันก็ชื้นเล็กน้อย เขานึกถึงฉากที่เพิ่งกลับมาหาเอล ในตอนนั้นหลี่เซี่ยวเคอเป็นเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดของน้องสาวเขา มีบุคลิกที่แจ่มใสและคึกคัก ชอบเกาะติดเขาตลอดเวลา ปากก็หวานมาก เรียกเขาว่าพี่ใหญ่ทีละคน เด็กสาวที่เคยบริสุทธิ์และไร้เดียงสา ตอนนี้กลับต้องทนทุกข์เพราะความผิดของตัวเอง นอนอยู่บนพื้นไม่ขยับไปไหนหายใจไม่ออก หลินฟานกดความรู้สึกตื่นเต้นในใจไว้ ตรวจดูอย่างรวดเร็ว แต่นี่ทำให้คุณหมอจางโมโหมาก ในสายตาของเขา หลินฟานกำลังแตะต้องศพ เหมือนเป็นการดูหมิ่นศพ การผลิตภาคต่อต้องใช้เวลา วิดีโอตอนนี้สอดคล้องกับภาพที่ สองร้อยเก้าสิบ ในต้นฉบับ ยานซูที่รอไม่ไหว สามารถคลิกที่เบราว์เซอร์วีกงที่มุมซ้ายล่าง ค้นหาพี่ชายผู้น่ากลัว ชมตอนต่อไปก่อนใคร